ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีทำยำวุ้นเส้นกันครับว่ามีอะไรบ้างทำแล้วอร่อยด้วยไปดูกันครับ มีต้นหอมผักชีมะนาวหนึ่งลูกเซอรี่แล้วก็ อันนี้หอมหัวใหญ่ผมจะใส่ครึ่งลูกครับวุ้นเส้นผมลวกเรียบร้อยแล้วไก่สับไก่สับผมก็ลวกเรียบร้อย วันนี้เราจะทำยำวุ้นเส้นหมึกกุ้งกันมีน้ำพริกเผาน้ำปลา น้ำมะขาม แล้วเราก็หั่นผักเตรียมไว้ครับ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไป ประมาณนี้ครับหอม ครับประมาณนี้แล้วก็เราก็มาทำน้ำยำกัน ผมจะใส่น้ำ ห้าทัพพีนี้ครับ รอให้น้ำมันเดือดครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ผงปรุงรสกันหนึ่งช้อนพูนๆใส่ลงไปครับ เราก็คนๆให้มันผงปรุงรสมันละลายครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วผมก็จะใส่น้ำลงไปอีก สองทัพพี รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดทัพพีครับ ปิดแก๊สแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับ ก็ใส่ไปตอนนี้เลยครับน้ำปลาที่เตรียมไว้หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำพริกเผาหนึ่งช้อน แล้วก็มาคนให้น้ำพริกเผามันละลาย อีกรอบ อันนี้น้ำมะขาม น้ำมะขามบางยี่ห้อมันก็เปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับ เราก็ มาดูถ้ามันเปรี้ยวไม่พอเราก็เพิ่มมะนาว มะนาวนี้เราจะใส่ครึ่งลูกครับ ใส่ครึ่งลูกพอ คนคนให้น้ำพริกเผามันละลาย แล้วต่อไปเราก็จะใส่ ไก่สับที่เราเตรียมไว้ ไก่สับนี่เราไม่มีปริมาณนะครับ คือเราชอบมากชอบน้อยก็ขึ้นอยู่ที่เรา นี่ครับผมลวกไว้เรียบร้อย คือไก่สับนี้ต้องมาใส่ก่อนเพื่อมันมันจะได้ เข้า เครื่องดีกว่า อันนี้เราจะทำแบบไม่เผ็ดนะครับ ถ้าใครทานเผ็ดก็ ใส่ พริกขี้หนู หั่นพริกขี้หนูใส่ลงไป ต้องเป็นพริกขี้หนูนะครับ ถึงจะอร่อย อย่าไปใส่พริกป่นครับผม แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมกระมังที่เราจะใช้ คลุกกัน แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็ใส่หมึกกุ้งลงไป แล้วก็ หอม หอมหัวใหญ่ใส่ลงไป แล้วก็เซลเลอรี่ ผักชีกับต้นหอมอย่าเพิ่งใส่นะครับ เพราะ สองอย่างนี้มันมันมันจะช้ำเร็ว แล้วก็เทน้ำใส่ลงไป ดูน้ำเหมือนเยอะ แต่ไม่เยอะนะครับ เราคลุกคลุกไปเดี๋ยวน้ำมันก็จะหายเอง วิธีการคนผมจะใช้มือนะครับ มันจะเข้าเครื่องดีกว่า มันจะทั่วกว่า แล้วก็คนคนคนขยำขยำหน่อย ให้มันแบบทั่วถึง คนๆไปเดี๋ยวน้ำมันก็จะหายไปเอง เพราะน้ำมันเข้าเครื่องมัน สูตรนี้ลองไปทำดูครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ แล้วสุดท้ายเราก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป ก็ประมาณนี้ครับ คลุกๆไปจนกว่าน้ำมันจะเข้าเนื้อหมด ถ้าน้ำมันเข้าเนื้อแล้วน้ำมันก็ไม่มีแล้ว มันก็ เข้าเครื่องหมดแล้ว แล้วทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม